ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ผมได้พาผีน้องหน่อยเข้ามาอยู่ในห้องเดียวกันกับผมแล้ว เธอก็ร่าเริงตามประสาเด็กสาววัยรุ่น สงสัยนู่นนี่นั่นไปเรื่อย ผมเองก็เหมือนกัน ผมก็สงสัยว่าตอนที่เธอมีชีวิตอยู่เนี่ย เธอเป็นยังไง ทำไมถึงดูอ่อนต่อโลกแบบนี้ อันนั้นก็ไม่รู้จัก อันนี้ก็ไม่รู้จัก แต่ผมเองก็ไม่กล้าถามเธอไปตรงๆหรอก กลัวว่าเธอจะเสียใจเอาซะเปล่าๆมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมา ก็พบว่าเธอมานอนข้างๆผมซะงั้น ผมเองก็ตกใจมาก และก็ถามเธอไปว่า เนี่ยเป็นผีต้องนอนด้วยเหรอเนี่ย เธอก็บอกว่าแค่นอนเฉยๆไม่ได้หลับสักหน่อย ผมจึงบอกว่ามันไม่ดี ผมมีแฟนแล้ว เธอได้ยินดังนั้น เธอก็งอนตุ๊บป่อง บอกว่ามีแล้วก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ แค่อยากอยู่ข้างๆพี่ท็อปเฉยๆ หลังจากนั้น เธอก็ไปสิงอยู่ในตู้เสื้อผ้า นี่คิดว่าตัวเองเป็นโดราเอมอนหรือไงเนี่ย นอนในตู้เสื้อผ้าแบบนี้เนี่ย วันหนึ่ง ผมก็ไปทำงานตามปกติ ในตอนนั้นร้านก็กำลังจะปิดแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะมีแขกกลุ่มหนึ่งเพิ่งเข้ามานั่งดื่ม ผมจึงไปบอกกับพี่ทอง พี่ทองจึงบอกว่า ถ้าจะเอาโต๊ะตัวนี้ก็ดูแลด้วยแล้วกัน ผมก็รีบคว้าโอกาสนี้ไว้ เพราะว่าทิปแขกประเภทเนี้ยดีมาก ผมเอาแก้วมาครบจำนวนคน เสิร์ฟไป นั่งเล่นโทรศัพท์ไป จนพี่เขาก็เรียกให้ผมไปนั่งด้วย แน่นอนนะครับ แขกประเภทนี้ต้องชวนเด็กเสิร์ฟไปนั่งด้วยอยู่แล้วแหละ หลังจากคุยกันได้สักพัก ผมก็รู้ว่าพวกพี่เขาเป็นเพื่อนกัน และก็มีอาชีพขับแท็กซี่เหมือนกันอีกด้วย พวกพี่เขาเพิ่งไปส่งรถ และก็ออกกะมา เลยมาหาที่นั่งกินนั่งดื่ม พวกพี่เขาก็คุยเรื่องนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ เรื่องลูกค้าบ้าง เรื่องอูเบอร์บ้าง แต่ไงไปไปมามามันมาบรรจบที่เรื่องผีซะงั้น หลังจากที่เล่าเข้าปากไปแล้ว ก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ของแต่ละคนเนี่ยจะเล่าออกมาได้อย่างถึงรสถึงชาติ เรียกได้ว่าคนฟังเนี่ยสามารถนึกภาพตามได้เลย แต่ส่วนใหญ่ก็แค่ไปจอดรับคน แต่เมื่อไปถึงที่หมายแล้ว กลับไม่เจอใครนั่งอยู่ในรถเลยสักคน บ้างก็บอกว่าไปรับผู้โดยสารมาแล้ว แต่พอไปส่งกลับไม่จ่ายเงิน และก็วิ่งหนีหายเข้าไปในบ้าน เขาก็วิ่งไปตาม แต่ทว่าประตูบ้านมันก็ล็อกไว้ พี่แกเลยกดออดให้ออกมาจ่ายเงินอยู่นาน สักพักตำรวจก็ผ่านมาทางนั้นพอดี และก็ชวนพี่แกไปคุยกันที่อื่น ก่อนที่จะบอกว่าไอ้เงินค่าโดยสารเนี่ย เดี๋ยวตำรวจจะจ่ายให้เอง และตำรวจก็เอาหนังสือพิมพ์ให้ดูว่า เนี่ยใช่แม่ลูกคู่นี้หรือเปล่าที่นั่งรถมาตะกี้นี้ ในตอนนั้นพี่แกก็ไข้แตกไปอยู่หลายวัน อีกเรื่องก็ดูน่ากลัวไม่แพ้กัน ครั้งหนึ่งพี่คนที่เล่าบอกว่าเขาได้ขับรถไปในหมู่บ้านจัดสรรที่เขาไม่เคยเข้าไปมาก่อนเผื่อว่าจะได้ลูกค้า แต่เข้าไปได้สักพักด้วยความที่ไม่ชินทางและคงคิดว่ามันไม่ work สักเท่าไหร่ ก็เลยวนรถออกมาขาออกมาก็เจอกับวัยรุ่น2คน คนหนึ่งหิ้วทีวีจอแบนอีกคนก็ห้อยกระเป๋าโน้ตบุ๊ก วัยรุ่นทั้งสองก็บอกให้พี่แกจอดพี่แกก็จอดและก็รับขึ้นรถไป ขับไปได้สักพักยังไม่ทันออกไปพ้นซอยก็ดูเหมือนว่าจะมีเสียงบีบแตรไล่หลังมา พี่แกเลยชะลอรถและก็แอบข้างๆทาง วัยรุ่นทั้งสองก็ทำหน้าเลิ่กลั่ก ก่อนที่จะมองหน้ากัน และก็เปิดประตูวิ่งหนีไปคนละทางโดยทิ้งของเอาไว้ในรถพี่แก รถคันหลังก็เปิดประตูลงมาและก็ไปวิ่งไล่ จู่ๆเสียงปืนมันก็ดังขึ้น พี่แกเลยเหยียบคันเร่งโดยสัญชาตญาณ ขับไปได้สักพักก็มาคิดได้ว่า ไอ้สองตัวนั่นมันทิ้งของเอาไว้ในรถนี่หว่า นี่จะโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดหรือว่ารับของโจรหรือเปล่าเนี่ย แต่เมื่อพี่แกหันกลับไปดู ว่างเปล่า ไม่มีอะไรวางอยู่ในรถเลย จากความกลัวผิดก็กลายเป็นความกลัวผีแทนคราวนี้พี่แกก็เลยบอกว่า ต้องระวังเรื่องรับลูกค้าให้ดีๆเดี๋ยวจะไปรับผีมาแทน มาถึงเรื่องของพี่อีกคนหนึ่งคนนี้ก็บอกว่าน่าจะเป็นเวรเป็นกรรมของแท็กซี่ดีๆอีกคนหนึ่ง พี่แกไปเจอลูกค้าโบกรถอยู่ข้างวัดเลยไปจอดรับ ลูกค้าก็ขึ้นรถกันมา2คน เป็นชายและหญิงทั้งคู่สวมชุดสีดำไม่พูดไม่จากัน พี่แก่ก็เดาสถานการณ์ว่าคงจะกลับมาจากงานศพละมั้ง แต่ก็ไม่ได้ถามอะไร บรรยากาศในรถมันก็ค่อนข้างอึดอัด พี่แกเลยรีบไปให้ถึงที่หมายเมื่อไปถึงแล้วกลับเห็นแค่น้องผู้หญิงลงไปคนเดียวพี่แกเลยถามว่าเอ้า ลงคนละที่เหรอครับนึกว่าจะลงที่เดียวกันซะอีก ผู้หญิงคนนั้นก็ตกใจและก็บอกว่าเดี๋ยวพี่หนูมาคนเดียวนะเพิ่งกลับจากงานศพแฟนตัวเองนี่แหละ และเธอก็ร้องไห้ก่อนที่จะพูดว่า เขาคงมาส่งหนูนั่นแหละพี่ ถึงแม้ว่าเขาตายไปแล้วเขาก็ยังเป็นห่วงหนูอยู่ และคำพูดที่พี่แก่ไม่คิดว่าคุณเธอจะพูดออกมามันก็หลุดออกจากปากของเธอ เธอล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าและก็หยิบธนบัตรขึ้นมาอ่ะพี่หนูให้ค่ารถ2 เท่าเลย พี่ไปส่งเขาที่วัดหน่อย เอาชิบหายละทำอะไรไม่ถามสุขภาพจิตสักคำ แต่พี่แก่ก็บอกว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เงินละวะ ในตอนแรกพี่แกก็ยังไม่ไปวัดเพราะว่ากะจะวนหาลูกค้าสักหน่อยจะได้ไม่เสียเที่ยวก่อนที่จะไปถึงวัด แต่ก็ไม่มีใครโบกรถกันเลยสักคน ทั้งที่แกเปิดไฟว่างเอาไว้แถมบางครั้งแกก็จอดอยู่คิวแรกแท้ๆแต่ลูกค้ากลับไปขึ้นรถคันอื่นซะงั้น แกเลยขับไปที่วัดเลย หน้าวัดที่เงียบสงบยามค่ำคืน พี่แกลงไปเปิดประตู และก็พูดว่า ไม่ให้คนอื่นขึ้นด้วยเนี่ยก็ไม่บอกเนาะ เอาละถึงแล้ว เชิญลงได้เลยครับ ถึงแม้ว่าพี่แกจะกลัว แต่ก็กลั้นใจพูดไปแบบนั้น ก่อนจะออกรถก็เหลือบไปดูกระจกหลัง และก็เห็นผู้ชายคนนั้นกำลังยืนโบกมือให้อยู่ ไม่ต้องขอบคุณหรอก อย่าได้เจอกันอีกเลยน่าจะดีกว่า พอเล่าถึงตอนนี้แล้ว พวกเพื่อนๆของพี่แกก็บอกว่า พี่แกโม้มั่ง ใส่ไข่มั่ง แต่งเรื่องมั่ง แต่ถ้าว่าพี่แกก็ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริง เวลาผ่านไปสักพัก ก็ดูเหมือนว่าเหล้าจะหมดแล้ว พวกพี่ๆแท็กซี่ก็ออกมายืนดูดบุหรี่อยู่หน้าร้าน พี่คนหนึ่งจึงชวนกลับ ผมจึงพูดว่า เอ้า แล้วพี่อีกคนล่ะ เขายังนั่งอยู่ในร้านเลยนะ นี่จะไม่เรียกเขาหน่อยเหรอ พวกพี่ๆแกก็งง เอ้ย อีกคนที่ไหนกันล่ะน้อง พวกพี่มากันแค่นี้ นี่น้องเมาแล้วเหรอ เอางี้ดูนิ้วพี่ นี่กี่นิ้ว ก่อนที่พวกพี่แกจะหัวเราะกันดังลั่น ผมเองก็ได้แต่หัวเราะแห่ๆตามน้ำไป นี่ผมนั่งข้างๆผีทั้งคืนอีกแล้วเหรอวะเนี่ย โปรดติดตามตอนต่อไป